คืออ้อขอพูดแม่พูดได้ไหมอีเรื่องเงินสนับสนุนจากต่างประเทศเนี่ย
เอาดิพูดเลย
ขอพูดได้ไหม
ฟังฟังเขาฟัง
มาบอกว่าอ้อเอาเงินสนับสนุนจากต่างประเทศนี่ คือเรื่องนี้คือตลกมากเลยนะคะ มีพี่คนหนึ่งเนาะ มาตีสนิทกับอ้อนะคะ เป็นปีแล้วคนนี้อยู่พัทยา เคยทำงานที่โรตารี่พัทยา นะคะเขาติดตามอ้อมานานแล้ว ก็ เหมือนเหมือนแบบห่วงใยเราทุกอย่างช่วยเหลือมานะคะช่วงแรกๆก็ก็สนับสนุนเรามานะเดือนละ ห้าพัน บาทประมาณหกเดือน อู้เรียกเราไปงานวันเกิดดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง พี่ช่วยหนูนะพี่เอ็นดูหนูนะพี่รักหนูนะทำทุกอย่าง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพี่อ่ะจะขอ เอ่อเงินสนับสนุน จากโรตารี่สากล แต่ว่าเราต้องเป็นมูลนิธิเสร็จเรียบร้อยนะคะโครงการนี้ต้องเป็นมูลนิธิทุกที่แหละค่ะสามารถขอเงินสนับสนุนได้จากองค์กรระหว่างประเทศได้หมดค่ะแต่คุณต้องมีโครงการต่างๆนำเสนอเขา นะคะซึ่งอ้อทำเกี่ยวกับเด็กและสตรีซึ่งต่างชาติเขาชอบอยู่แล้ว นะคะ เขาก็เสนอเรามาอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าเราก็โอเค จนมาเป็นมูลนิธินี่แหละ นะคะ แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเขาทักไปหาใครไม่รู้โทรคุยกันแล้วนินทาอ้อฉ่ำเลย แต่มันน่าแหกตรงที่ว่าคุณพูดออกมาเองว่าคุณน่ะ ขอเปอร์เซ็นต์จากเราแล้วเราไม่ให้ มาขอเปอร์เซ็นต์จากอ้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ้อบอกว่าไม่ได้ค่ะ ถ้าคนสนับสนุนมาเขาจะโอนเข้าบัญชีมูลนิธิเราไม่สามารถเอาเงินตรงนี้หักเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ใครได้ค่ะ แล้วจะมาบอกว่า อ้อเอาเงินเหรอ แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้มีเงินอะไรเข้ามาเลย เออ ตลกไหม ตลกไหม ซึ่งอ้อไม่ให้อ้อผิดเหรอ อ้อไม่ให้อ้อผิดเหรอ แล้วคุณเอาคลิปเสียงมาเปิดเนี่ย นินทาอ้อเนี่ยคลิปคลิปเสียงบุคคลที่สองที่สามแต่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่คลิปเสียงอ้อคุยนะเป็นคลิปเสียงใครก็ไม่รู้มาเปิดแล้วนินทาเราแล้วก็โอ้โห แล้วไม่ได้คือมันไม่ใช่อ่ะ ก็ขนาด
บ้าหรือเปล่า
ขนาดนั้นเลยเหรอครับมันไม่ใช่อ่ะ คุณเข้าใจไหม เพราะอ้อไม่ให้เปอร์เซ็นต์คุณคุณเลยไปนินทาเราเนี่ยนะแล้วอ้อผิดเหรอที่อ้อไม่ให้เปอร์เซ็นต์เขาเพราะหนึ่ง ถ้ามีคนสนับสนุนเราจริงๆหรือคุณหามาได้เนี่ยเงินจะผ่านบัญชีมูลนิธิไม่ได้ผ่านอ้อนะคะและมูลนิธิสามารถตรวจสอบได้ประชาชนอย่างพวกคุณเดินเข้าไปอำเภอเลยค่ะขอตรวจสอบมูลนิธิเป็นหนึ่งหน่อย มันมีให้คุณดูทั้งหมดเลยค่ะ เออ แล้วอ้อถามว่าอ้อผิดอะไรที่อ้อไม่ให้เปอร์เซ็นต์เขาอะ ก่อนที่คุณจะเอาคลิป ก่อนที่คุณจะเอาคลิปมาแฉเนี่ย คุณดูด้วยว่า
ดูเจตนาด้วย
ดูเจตนาด้วยดิฉันไม่ให้เปอร์เซ็นต์เขา
ให้กูขึ้นละ
เขาเลยออกมาแฉเรา
เขาก็เลยต้องสกัด
แล้วก็เลยต้องสกัด
ทนไม่ได้เลย
งงเลยเขางงเลยคือแบบ
โทรบอกแฟนพี่ สกัดมัน โอ้โห
คือไปฟังเอา
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เยอะไหม
ไปฟังเอา นะคะคลิปนั้นคุณไปคุยกับใคร
สอดเข้าไปข้างหลังนะอย่าสองหน้านะเดี๋ยวมันดูดเข้าไป
เออคุณคุยกับใคร มันไม่ใช่เสียงอ้อเลยอ่ะคุณบอกคุณมีคลิปเสียงคลิปเสียงชัดมากเดี๋ยวนะคลิปเสียงชัดมากนี่คุณไปเอาคลิปใครมาคุยกันเหมือนคุณผู้หญิงนั่งนินทาเราอ่ะแล้วคุณเอาคลิปเสียงมาเปิดอ่ะอ้อถามว่ามันเชื่อถือได้เหรอ แล้วคลิปนั้นมันโป๊ะตรงที่ว่าอ้อไม่ให้เปอร์เซ็นต์คุณคุณก็เลยว่าอ้อไม่ดี
พี่ไม่ทำฟรีนะคะ
เอา พี่ไม่ได้ทำฟรีนะคะคือกูงงมากว่า
แล้วกูผิดอะไรที่กูไม่ให้เปอร์เซ็นต์
คลิปนั้น คลิปนั้นเราผิดอะไรวะเราไม่ให้เปอร์เซ็นต์เราผิดอะไรอ่ะ มันไม่ใช่เสียงอ้อนะคะ
พี่ไปทำฟรีนะคะ
พี่ไม่ได้มาทำฟรีนะคะเราก็เอ้า
เอาไหนว่าแบบช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ทุกวันนี้ไม่ตอบไม่ตอบข้อความอ้อเลยผู้หญิงคนนั้น เดี๋ยวอ้อจะทักไปหา คนที่อยู่ในโรตารี่พัทยาอยู่ค่ะ อยากจะมานั่งเป็นกรรมการอยากจะมานั่งมีตำแหน่ง
โอ้ยเจ็บ
แล้วขอทุกเดือนด้วยนะ นี่อุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะแต่อ้อต้องขอพูดเรื่องเงินจากต่างประเทศหน่อยมันยังไม่มีเข้ามาเลยค่ะแต่การที่มูลนิธิต่างๆเนี่ยสามารถขอทุน
กินอะไร
จากบริษัทห้างร้านหรือต่างประเทศเข้ามาได้หมดค่ะ
กินมะม่วง
ขอได้หมดค่ะ เออมูลนิธิสามารถขอทุนได้ค่ะ ของงบสนับสนุนได้ค่ะอยู่ที่ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้อีกเรื่องนึงเราต้องทำโครงการไปเสนอนะคะอยู่ดีไปยื่นขอมือยื่นมือขอเงินเขามันไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกติมากเลยแล้วเนี่ยบอกว่าเป็นเงินจากต่างประเทศเข้ามาฟอกเงินไหนฟอกเงินในบัญชีมูลนิธิคุณมีอยู่สี่หมื่นฟอกเงินอะไรคะ
ถ้าบอกว่าเราเปิดเพื่อเอาเงินเทาเข้ามาจากต่างประเทศแปลว่าโรตารี่ก็เป็นเงินเทาเหรอคะ
เออ คุณบอกว่าเราเปิดเปิดมูลนิธิมาเพื่อเอาเงินเทาเข้าไปต่างประเทศอ๋อโรตารี่นี่เป็นเงินสีเทาเหรออ๋อเพิ่งรู้นะ
องค์กรระดับโลกนะเว้ย
เขาเป็นองค์กรระดับโลกนะโรตารี่เนี่ย อ้อฟังคลิปเสียงแล้วอ้อตลกมากเลยคือแบบ
อันนี้สี่สิบเท่าไหร่วะเนี่ย
เขาบอกเขามีหลักฐานมีคนที่แบบเนี่ยคอมเมนต์ที่เขามีหลักฐานนะมีคลิปเสียง
อันนั้นสี่จ้ะ
คลิปเสียงบุคคลอื่นๆเหมือนเขานินทาเราอะ แล้วก็เอามาเปิดเผย ว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ งงไหม
โอ๊ยโอ๊ยดูแลจังเลย
แล้วเราไม่ให้เปอร์เซ็นต์คุณก็เลยออกมาแฉเรา ดีนะมันมีคลิปที่เขาบอกว่า อะไรนะพอเขาไม่ได้เขาก็เลยสกัดเรา
ชิปไม่ทำฟรีนะคะ
พี่ไม่ทำฟรีนะคะ
พี่ไม่ทำฟรีนะคะ
อ่ะแล้วเราผิดอะไรถ้าเราไม่ให้
เราผิดอะไรที่เราไม่ให้อ้อทำถูกต้องแล้วไหม
ไหนว่ารักเหมือนน้อง
คุณรู้ไหมว่าการที่คุณ
ไอ้นี่กองไหน
มีเงินเข้ามาในมูลนิธิแล้วแล้วคุณจะให้เราเอาเงินออกไปเนี่ยสมมุติมีเข้ามาห้าล้านอย่างเงี้ย อ้อต้องหักให้คุณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่อะ เอาออกยังไง คุณจะให้อ้อทำยังไงทำบินปลอมขึ้นมาเพื่อเอาเงินออกมาให้คุณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอคะ
โอ๊ย
อันนี้ขอพูดบ้างนะ เออ อ้อก็ว่าโอ้โหหลักฐานอะไร คลิปคุณโทรไปนินทาเราหลักฐานอะไรอ่ะ
คลิปเสียงเด็ดอันนี้แหละ
เราก็คิดว่าเป็นคลิปเราคุยไม่ใช่เลย คลิปเสียงเด็ด มัดตัวเองทั้งนั้นเลย อืม ว่าจะไม่พูดแล้วนะแต่คือมันเกินไปแล้ว มาว่าอ้อฟอกเงินเอาเงินเทาเข้ามูลนิธิไหนอะเงินเทา
แบงค์พันไง เงินเทา
สีเทา
แบงค์พัน
เขาคุยกันเองค่ะไม่ใช่เสียงอ้อค่ะ ทุกคนงงใช่ไหม อืม อ้อไม่ได้ให้ตำแหน่งอะไรเขานะคะ ยังไม่เคยแต่งตั้งอะไรเขาค่ะ แต่อีกคนนึงเป็นกรรมการค่ะ
บุย่าถอย
ก็อ้อถึงบอกไงว่า อ้อนิ่งก็ไม่ใช่ว่าอ้อยอมรับ แต่บางอย่างมันก็เกินไป เห็นอ้อไม่ตอบโต้ก็เกินไป
มันไม่พูดไว้กูก็เลยใส่แม่งไปเลย